เรื่องเด่นคนดังสวัสดีค่ะ เจ้าสัว TSMC เตือนอเมริกา อย่าฝันสูง แม้ยอมจับมือตั้งบริษัทผลิตชิปในสหรัฐด้วย แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะสำเร็จ ความตึงเครียดที่ปะทุขึ้นรอบเกาะไต้หวันกำลังซ้ำเติมวิกฤตขาดแคลน supply chain ที่เกี่ยวข้องกันกับการผลิตเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อหลายอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ต้องต่อแถวแย่งชิงชิ้นส่วนเล็กๆที่ว่านี้ในอุปกรณ์อัจฉริยะ ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์ สมาร์ทโฟน แล็ปท็อป เครื่องมือแพทย์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ สาเหตุที่เกาะเล็กๆ อย่างไต้หวันมีความสำคัญสูงถึงขั้นที่สองมหาอำนาจจะต้องมาเผชิญหน้ากันนั้น ไม่ได้อยู่ที่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์แต่อย่างเดียวค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ความอยู่รอดทางเศรษฐกิจสิ่งเดียวที่ทำให้อเมริกาและจีนทุ่มเทกลยุทธ์ทุกอย่างพลาดพลั้งไม่ได้เลย นั่นก็คือเซมิคอนดักเตอร์นั่นเองและเนื่องจากบริษัทขนาดใหญ่ของไต้หวันอย่าง TSMC คือผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของโลกใบนี้ ที่สำคัญก็คือชิปชั้นสูงก็แทบครองตลาดอยู่เจ้าเดียวค่ะ ดังนั้นท่ามกลางสินค้านับพันรายการที่ถูกจีนแบนนั้นก็เป็นที่น่าสังเกตว่าหมวดของอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้รวมอยู่ด้วยแต่อย่างใด เพราะว่าจีนเองยังต้องพึ่งพาชิปจากไต้หวันเช่นกันค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเซมิคอนดักเตอร์เวลานี้เป็นเกราะป้องกันภัยของไต้หวันด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ ทั้งนี้เซมิคอนดักเตอร์เป็นหัวใจของเศรษฐกิจยุคใหม่ที่ต้องใช้การคำนวณ สมองกล ปัญญาประดิษฐ์ อุปกรณ์ดิจิตอลแทบทุกอย่างในชีวิตประจำวันค่ะจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ รถยนต์ไปจนถึงเครื่องบินขับไล่ TSMC ค่ะก็เลยเป็นผู้ผลิตที่สำคัญที่สุดในโลกก็ว่าได้ มีมาตรฐานสูง แทบจะเป็นการผูกขาดไปเลยบริษัทเดียว แล้วก็เป็นบริษัทชั้นนำในโลกค่ะ ซื้อถึง 63% เกาหลีใต้ผลิต 18% จีน 6% แล้วก็ประเทศอื่นๆ อีก 13% ค่ะ และที่สำคัญก็คือ 90% ของสินค้าที่มีการพัฒนาทางเทคโนโลยีและมูลค่าสูง หมายถึงชิปขั้นสูงนะคะ ต้องใช้จาก TSMC จากไต้หวันด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ เรื่องราวของผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จระดับโลกของบริษัท TSMC บุคคลผู้นี้เนี่ยมีชื่อว่ามอริส จางค่ะ ที่ Facebook ของตราชูกาญจนสถิตยา ได้โพสต์รายละเอียดเอาไว้ระบุว่ามอริส จาง ผู้ก่อตั้ง TSMC แห่งไต้หวัน ผู้ผลิตชิปรายสำคัญของโลกที่แม้แต่ Apple ก็ต้องจ้างผลิต วันนี้บริษัทไข่ในหินแห่งนี้คือหัวใจของปัญหา geopolitics ของอเมริกากับจีน โลกจะขาดชิปไม่ได้ มอริสเกิดในจีน แต่ญี่ปุ่นมาบุกจีน พ่อแม่ก็เลยพาไปฮ่องกง ญี่ปุ่นก็ไปบุกฮ่องกงอีก พ่อแม่ก็เลยพาไปอยู่อเมริกา เข้าฮาร์วาร์ดได้ แต่ไม่มีวิชาวิศวกรรมก็เลยต้องไปเรียน MIT จบมาก็ทำงานที่ Texas Instruments ใช้ความรู้จนสร้างธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ให้รุ่งเรืองมาก พอราวปี 1980 ไต้หวันพยายามสร้างอุตสาหกรรมที่มี value add มาก ๆ แล้วก็ได้ทาบทามนายมอริสมาช่วยสร้างอุตสาหกรรมไฮเทค เกิด TSMC ซึ่งก็ย่อมาจากไต้หวัน Semiconductor Company ค่ะ จับจุดอ่อนของอุตสาหกรรมนี้ในอเมริกาได้ก็เลยวางกลยุทธ์ สร้างให้บริษัททะลุขึ้นมานำหน้าบริษัทอเมริกันได้ เขาเคยขอเกษียณตัวเองนะคะ แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ ก็เลยขอกลับมาลุยงานอีกครั้งหนึ่งในปี 2009 เพราะว่าอยากจะเอาธุรกิจของ Apple ให้ได้ และเขาก็ทำสำเร็จค่ะ เป็นบริษัทที่สำคัญมากๆของ Apple ในเวลานี้ โลกต้องพึ่งพาชิปที่ความสามารถสูงของ TSMC จนกลายเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญของความมั่นคงของไต้หวันต่อโลก ซึ่งเกิดจากวิสัยทัศน์ของรัฐบาลไต้หวันแล้วก็นายมอริสคนนี้เอง คนคนหนึ่งช่างมีความหมายกับโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อ จบโพสต์เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมว่านักวิเคราะห์เนี่ยก็เห็นว่าการมาเยี่ยมของประธานเพโลซีที่ผ่านมานั้น เห็นได้ชัดค่ะว่าอเมริกาก็มีเจตนาแฝง นอกเหนือจากคำพูดที่สวยงามของเพโลซี เรื่องภูมิรัฐศาสตร์และก็สิทธิมนุษยชน และการประชุมกับผู้นำไต้หวัน ซึ่งก็รวมทั้งผู้นำของบริษัท TSMC การให้ความมั่นใจแล้วก็อุ่นใจว่าอเมริกาจะยืนเคียงข้างปกป้องไต้หวันนั้น ความเป็นจริงแล้วก็คือปกป้องอุตสาหกรรมนี้ค่ะเซมิคอนดักเตอร์นั่นเอง สหรัฐกับ TSMC ตอนนี้ร่วมมือกันสร้างโรงงานในรัฐแอริโซนามูลค่า 12,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นโรงงานผลิตแห่งที่ 2 ของ TSMC ในสหรัฐต่อจากรัฐวอชิงตัน และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เองผู้ว่าการรัฐแอริโซนาดักดูซี่ก็ได้เดินทางมาถึงไต้หวันเพื่อที่จะหารือเรื่องดังกล่าวนี้ค่ะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่งลงนามในกฎหมายสนับสนุนการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ในสหรัฐ อเล็กซ์ คาปีค่ะ เขาเป็นนักวิจัยรับเชิญอาวุโสนะคะ ก็ได้บอกกับสื่อเยอรมนีนะคะว่า TSMC จำเป็นที่จะต้องตอบรับ ถึงแม้ถ้าหากมองจากทัศนะมุมมองด้านธุรกิจแล้ว การไปทำโรงงานในต่างแดนมันจะมีราคาแพงกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพน้อยกว่าก็ตาม ทั้งนี้มอริสจางค่ะ เขาก็ยกตัวอย่างอุปสรรคปัญหาที่มีนะคะ อย่างเช่น การมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะด้านของไต้หวันนั้นจำเป็นที่จะต้องเดินทางภายในไต้หวันไปยังบริษัทเครือข่ายของ TSMC ค่ะ ที่ตั้งอยู่ตามแห่งต่างๆ คนละมุมคนละฟากกันของเกาะไต้หวันในเวลานี้นะคะ ซึ่งถ้าเดินทางในไต้หวันมันเป็นเรื่องง่ายดายค่ะ เพราะว่าโดยสารด้วยรถไฟหัวกระสุนของไต้หวัน ตลอดจนการขนส่งและการสนับสนุนทางโลจิสติกอย่างรอบด้าน ซึ่งมอริสกล่าวว่าเราไม่น่าที่จะสามารถลอกเลียนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดในแอริโซนาได้ ก็ถือว่าเป็นการคุยทับอเมริกาไปไกลๆแล้วค่ะ เรื่องแค่นี้อเมริกาก็ทำไม่ได้แน่ๆเลย มอริสจางค่ะ เขาก็พูดแบบตรงไปตรงมาค่ะว่า ปัจจัยพื้นฐานเบื้องลึกต่างๆ ที่รองรับฐานะความเป็นอันดับหนึ่งเหนือใครๆของบริษัทผลิตชิปของเขานั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าจะมาลอกเลียนแบบได้ หรือปลูกถ่ายไปทำในที่อื่นๆได้ง่ายๆ ซึ่งนี่ก็รวมถึงในสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 021146663 ค่ะ
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน Lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย 1 กิโลกรัมครับ 2,099 บาท ซื้อ 2 กิโลกรัมนะครับลดทันที 100 บาท ส่งฟรีกันไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียม เนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน 1 กิโลกรัม 1,299 บาท 2 กิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ 50 บาท ส่งฟรีไหมส่งฟรี ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับ อันนี้มาเลยครับ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ จากที่ไหน อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากอำเภอลับแล นี่เริ่มเลย 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับ กลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆ รสชาติหวานมันนะครับ มาตรฐาน GI นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับ1ลูก 1.5 กิโลครับ 999 บาท 1,000 ทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อ 2 ลูกลดไปเลย 100 บาทครับ